เยี่ยม
เอาละครับอ่าครับไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน
ไอ้เรื่อง
อ่าไหว้ครูด้วยไหว้ครู อ่าต้องย่อด้วยย่อด้วยอ่า ไปไปเปลี่ยนเสาเปลี่ยนเสาเปลี่ยนเสา
สาว
ไหว้ครูไหว้ครูอ่า มา มาไอสัตว์ครบสี่เสาแล้ว มา
จบแล้ว
ไอไอสัตว์
โอ้ย โอ้แล้วที่เหมอ ไว้คุยเสร็จเลยเอาเว้ย
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยชนะเว้ย มามายกที่สองยกที่สอง
โอ้
เอาเหี้ยเสียงซาวไปไหนอะ
อุ๊บ
เอ้ยทำไมวิ่งเร็วผิดปกติวะ
โอ้
โอ้ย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 เอาแล้วครับสาวตาต่อแล้วครับโอ้โห
โอ้โอ้ยโดนเลย โอ้
เอาแล้วครับตอนนี้ผมได้โดนต่อยไปแล้ว
เออ เฮ้ยวางได้
ไอ้ต้ามึงมึงตายไอ้ต้าไอ้ต้า นี่ตาต่อยหำต่อยหำ
เออเออ
มึงอยู่ไหน
โอ้ ไปอ่ะ
อะไรวะ แม่งโกงเลยสัตว์จบคลิปพอ